เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกตัวติดผลิตน้อย หายากหนึ่งในห้าอันดับ มีดังภาพนี้เลยนะคะหนึ่งบาทหายาก สองพันห้าร้อย เสด็จนิวัตรสามรอบ ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกตามภาพนี้ผ่านใช้รับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกตัวติดผลิตน้อยหายากที่สุดนิยมที่สุดอันดับหนึ่งถึงห้าตามภาพนี้เลยค่ะ เหรียญตัวติดผลิตน้อยหนึ่งในห้าอันดับนะคะ สองพันห้าร้อย เสด็จนิวัตรสามรอบ ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยจำนวนผลิต สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเหรียญจ้า เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนพศสองพันห้าร้อยตราแผ่นดินรับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เสด็จนิวัตรพระนครจำนวนผลิต สี่ล้านสี่แสนสามหมื่นเหรียญ เหรียญที่ระลึกเสด็จนิวัตร รับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท กษาปณ์ที่ระลึกวาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระชนมายุสามรอบ รับซื้อเหรียญสามรอบหนึ่งบาทในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสามรอบในหลวงรัชกาลที่เก้าพศสองห้าศูนย์หกจำนวนผลิตสามล้านเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทองค์การอนามัยโลกครบรอบ ยี่สิบห้า ปี พศสองห้าหนึ่งหกจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญ ซื้อเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ ในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท กษาปณ์ที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติปี สองห้าสองศูนย์ จำนวนผลิต สองล้านเหรียญ รับซื้อเหรียญโปรยข้าวในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาท